สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงและจ้าในสไปตุรกี madam ตุรกีนะคะ ทุกคนจ๋าทุกคนจ๋ามาจากสาวไทยทั้งหลายนะจ๊ะ ใครที่อยากคบกับหนุ่มตุรกีใครที่อยากมาเป็นสะใภ้ตุรกีนะจ๊ะ มาดูไว้ค่ะมาดู madam หนิงไว้นะคะ ดูสภาพ madam หนิงก่อนนะคะ วันนี้ไม่สวยนะ วันนี้ madam หนิงนะคะ จะมาทำความสะอาดบ้านให้แม่ผัวนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะออกไปเลาะเนาะก่อนที่จะออกไปดูผู้ชายนะทุกคน <laughs> นี่จ้าวันนี้หนูก็เอาน้ำยาล้างจานเนาะเป็นเม็ดแบบนี้นะ น้ำยาล้างจานที่เป็นแบบชนิด ที่เป็นชนิดแบบเข้าเครื่องเนาะทุกคนเนาะหนูจะลองเอามาทำความสะอาด กระจกมุ้งลวดอะไรแบบนี้เนาะคือ ที่หนูนั่งเมื่อวานแหละแล้วหนูไปจับแล้วมันเหมือนมีแต่น้ำมันนะเพราะตรงนี้เป็นห้องครัวเนาะ ก็ต้องทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่า ประเทศตุรกีเขาสะอาดมากบ้านเรือนเขากระจกผ้ามุงผ้าม่านก็ทำความสะอาดเนียบมากแต่เผอิญว่าหนูว่าเป็นคนไทยเนาะหนูก็เลยแบบ <laughs> ไม่ค่อยทำสักเท่าไหร่นะ นอกจากเทศกาลใกล้ๆเทศกาลแล้วหนูถึงจะทำความสะอาดใช่ไหมทุกคนดูบ้านหนูนะ อยู่กัน3 คนคือจะยังไงก็ได้แต่ว่าถ้ามีแขกไปใครมาหนูก็จะรีบทำผักชีโรยหน้านะคะทุกคนจ๋าหลังจากที่หนูต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วนะหนูก็จะมาเทใส่ลองดูค่ะ เพื่อนหนูแนะนำมาเนาะ ว่าให้ใช้แบบนี้แล้ว มันจะออกง่ายมากอะไรทุกคน ทุกคนคะหนูขอเรียวๆเลยนะไม่ตัดคลิปนะเพราะว่า อยากให้เห็นนะว่าการที่คุณจะมาเป็นสะใภ้ตุรกีคุณต้องแบบสะอาดจริงๆนะ บางบ้านนี่คือถ้าเกิดมีแม่ผัวอยู่ด้วยก็ทำใจนิดนึงนะคะทุกคนจ๋าแต่อย่างหนูเนี่ยคือ หนูขยันหนูก็ทำหนูไม่ขยันหนูก็ไม่ทำนะทุกคน แล้วแต่อะไรแบบนี้ทุกคน <laughs> หนูขี้เกียจไหม แต่วันนี้หนูจะลองทำหนูจะหาคอนเทนต์ด้วยแหละทุกคนจ๋าอยากให้ทุกคนได้เห็นนะว่า ประเทศตุรกีเนี่ยนะเขายอมตุย นะคะทุกคนยอมตุยเพื่อที่บ้านเขาจะได้สะอาดเนาะสูงแค่ไหนทุกคนเขาก็จะไปปีนเช็ดกระจกเนาะทุกคนจ๋า ตกมาตุยมีข่าวเยอะแยะมากนะทุกคนแต่ก็เป็นเหมือนกับทุกคนเขาก็แบบชิวๆอ่ะเป็นเรื่องปกตินะ ผู้หญิงเนี่ยคือแบบคนเฒ่าคนแก่หรืออะไรแบบเนี้ยเขาสะอาดมากสะอาดมาก แต่เรื่องอาหารการกินฟันเฟิร์นเขาไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ใจนะเป็นบางคนเนาะ คือเขาก็สกปรกฟันผุอะไรแบบนี้ฟันไม่แปรงอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นสุขอนามัยของตัวเองแต่เขากลับไม่ดูแล อย่างขนมปังเนี่ยนะทุกคนนะหนูทุกคนเคยเห็นไหมเวลาหนูลงคลิปอะ เขาว่า จะเป็นตะกร้าใช่ปะตะกร้าเหมือนตะกร้าผักอะ ตะกร้าผักผลไม้อะใหญ่ๆอะแล้วก็เป็นรูเป็นรูเป็นรูแบบเนี้ยเขาก็จะเอาขนมปังลงไปเรียงลงไปเรียงโดยที่ไม่มีถุงพลาสติกหรือไม่มีอะไรห่อหุ้มเลยทุกคนจ๋าเขาก็ใส่ไปงั้นแหละแล้วเขาก็ลากไปตามพื้นอะ ตามพื้นที่เราเดินอะเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันคือมันต้องสะอาดนะอะไรแบบเนี้ยทุกคนเข้าใจปะบางทีนะ เขาจับเนี่ยเขาก็ไม่มีถุงมืออย่างนี้ใช่ไหมขนมปังอ่ะเขาก็จับใส่จับใส่จับใส่แล้วทุกคนคิดดูนะว่าเผื่อจะไปขายอ่ะ เผื่อจะไปถึงมือผู้ขายเผื่อจะมาถึงเราอ่ะจับไปตั้งเท่าไหร่แล้วว่ากี่มือแล้วว่า แล้วเวลาไปเอาถุงมาเนี่ยนะถุงพลาสติกที่นี่นะเขาจะไม่ใช่พลาสติกเหมือนบ้านเราใช่ไหมเผื่อจะเปิดถุงออกได้เนี่ยแตะ แตะน้ำลายแล้วก็เปิดถุงแล้วพี่คิดดูดีแล้วเขามือที่แตะน้ำลายอ่ะ ไปหยิบขนมปังอ่ะ ไปหยิบขนมปังแล้วก็เอาขนมปังแล้วเผื่อจะเขาก็ต้องเลือกใช่ปะขนมปังเขาก็จับแล้วเขาก็วางจับแล้วก็วางเผื่อจะใส่ถุงเขาเผื่อเขาจะเลือก ได้แบบที่เขาต้องการนะทุกคนคิดดูนะว่ามันจะ เชื้อโรคขนาดไหนอะไรแบบเนี้ยหนูก็เป็นคนที่สกปรกนะแต่ว่าเรื่องอาหารการกินหนูอะเป็นคนที่แบบว่า หนูก็จะคิดเยอะนิดนึงแต่ที่นี่เขาแบบไม่คิดอะไรแล้วไม่คิดอะไรเนาะ ทุกคนเป็นอะไรที่แบบตลกมากเลยทุกคนจ๋า วันนี้หนูก็จะมาทำความสะอาดให้ทุกคนดูนะเป็นสบายที่ดีนิดนึงนะทุกคนดู ดูที่หนูจะทำได้ไหม เพราะหนูก็ขี้เกียจนะเอาจริง เพื่อนบอกว่าให้เอามาละลายน้ำเนาะแล้วมันจะทำความสะอาดดีมากเลย
Para kalmadı.
ทุกคนคะคือแบบว่าถ้าทุกคนจะมาเป็นสะใภ้ตุรกีทุกคนต้องทำใจนะว่าทุกคนต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆต่อให้คุณไม่มีแม่ผัวคุณก็ต้องทำอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนผัวมาหรืออะไรมาแบบเนี้ยเขาก็ต้องมาดูบ้านคุณไงคือสะใภ้ตุรกีเป็นแบบนี้จริงๆเนาะ ต่อให้ไม่มีแม่ผัวคุณก็ต้องทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนประเพณีเหมือนวัฒนธรรมเขาไปแล้วอะที่คุณจะต้องทำความสะอาดอะไรแบบนี้เนาะ ก็ไม่ละลายนะร้อนเหมือนกัน มันก็ร้อนนะทุกคน อันนี้เพื่อนหนูแนะนำมาเนาะ เพื่อนหนูว่านางเขาจะเป็นคนที่สะอาดมาก สะอาดกว่าหนูอีก นางเหมาะแล้วแหละที่จะเป็นสะใภ้ตุรกีเนาะแต่คือไม่ใช่หนูไง <laughs> หนูหลงมาไงก็ไม่รู้มาทุกคนจ้ะ เราจะมาดูใกล้ๆกันนะคะทุกคนคือเนี่ยมุ้งลวดบ้านหนูมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ว่า เนี่ย คือบ้านเขานะทุกคน คือจะต้องเช็ดต้องทำความสะอาดนะทุกคนดูดิ ไหนมาลองดูสิ ทำได้สักกี่วันเนาะ ทุกคนนะถ้าเกิดทุกคนไม่ทำนะ คุณก็จะถูกนินทาเนาะทุกคนเนาะ คุณก็จะถูกนินทานะว่า สะใภ้บ้านนี้เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวอันนี้หนูก็จะเอาแกะไปซักก็ต้องปีนขึ้นไปแล้วก็ไปซักนะทุกคนเนาะเดี๋ยวลองรูดอันนี้ดูดิ มันจะเหลืองเนาะคือมันเป็นน้ำมันไงหนูก็ต้อง เอามาเช็ดอะไรแบบเนี้ย เหมือนจะดูดีเฮ้ยแต่มันออกเอามันออกจริงนะเนี่ย มันออกจริงนะเนี่ย มันออกจริงอะทุกคน ก่อนจะไปผับเป็นแม่บ้านก่อนนะทุกคน <laughs> ก่อนที่จะไปผับขอเป็นแม่บ้านก่อนนะคะทุกคนจ้ะ เฮ้ยออกจริงว่ะ ออก ออกจริง คนตุรกีเขาจะเป็นแบบเขาจะเป็นโรคจิตไปเลยนะทุกคน คือเขาจะเป็นคล้ายๆเป็นโรคจิตไปเลยนะที่ต้องทำความสะอาดอะไรแบบนี้เนาะทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะทุกคนจ๋าหนูอยากให้ทุกคนได้มาเห็นเฉยๆว่า ประเทศตุรกีนะคือบ้านช่องเขาต้องสะอาดเนาะ แบบกระจกก็ต้องใส่กิ้งอะไรแบบนี้เนาะทุกคน ต่อให้สูงแค่ไหนอะคุณก็ต้องปีนขึ้นไปค่ะปีนทำความสะอาดไม่งั้นคุณจะต้องถูกนินทา ต่อให้คุณไม่มีแม่ผัวคุณก็ต้องถูกนินทาค่ะทุกคนจ๋า ป๊าดเนาะ ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนจ๋าวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ทุกคนจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ เบื่อเรื่องผู้ชายแล้วก็มาลองดูมาเป็นสะใภ้ตุรกี มาดูหนูแบบนี้ก่อนนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องผู้ชายตุรกีนะทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกคนจ๋าวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะทุกคนจ๋าบ๊ายบาย